บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า อมรจิต โล่วิทยาธรรม ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายัง อัฏฐายะสัพพปานินัง ปูเลตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัพพ สัพพุปัฏฐวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินัง ปูเลตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะมาโหนตุสัพพุปัฏฐวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินัง ปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวเชนะ มาโหนตุสัพพุ ปัฏฐวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกัง สมยัง ภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะ โหสิอะยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปจะ ปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัฏฐโคตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุละหังสุอัฏฐโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะ อปราชิตะสังคันติ อัฐโข อปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระ ภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะ กังสุสารทิวะเนตา นิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัฐโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคัง อินทขีลังโอหจะมะเมชาเตละจารันติ สุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัฐโข อปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังอปริปูเรสันติติ อัฐโขอปะ ภควาภิกขูอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตะละหิ เยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยถาปิไมหังเอตะละหิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงเทภควาเอตทะโวจะ โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตวัน นะนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสะสหัสสายะขานานัตตวันนะนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายะขานานัตต วัน นิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิรุปาสติ กุมพิโรราชคาหิโก โสปาคะ สมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตะรัตโถปสาสติคันทัพพานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิลุนโหตัปปะสาสติคุมพัฒานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลา สิโลกะมนุสกัสสามิยัตถกุมาตทัสสิตา เยสิตาคิริขัพพลังปะหิตันตาสมาหิตา ปุถุ สีหาวะ สัตลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนาสาสุทธาวิปัสสันนะมะนาวิลา พินโยปัจจสเตยตวาวะเนกาปิลวัต ตะทะเว ตะโตอามันตะยิ สัตถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะ อัตตปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภาพุทธาอหุงตันจับสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะ จักขุมาตะโตอมันตยิสัตตถาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิไลคิราหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยะขาภุมมากาปิละวัตตะ หวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมะวตายะขานานาตะวัน นะนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมะอิ ยัสสสิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอุตรังทิสะอุตรัญจะทิสังราชากุเวโลตัปปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังปุริมะทิสังทตรัตถโททักขิเนนะวิรุณหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโลอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทละมานะอัฏฐ ทังสุวะเนกาปิละวัฏฐเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเทนะทุเวเทนะทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโทจะกินนุมันนะทุนิมันนะทุ จะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตะลิจิตจิตตเสโนจะคันทโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชชาเอเตจัญเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภสานาคา เวสาราสหตัญชกากัมพลัสสะตะลาอาคูปายาคะสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะ อาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคะราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปัน นาอิติเตสะนามังอภ ยันตทานาคะราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาสันนหาหิวาจาหิอุปวหะยันตา นาคาสุปันนาสะละมนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตถเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตะโล วาสะวเสเตอิทธิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขสาเวปจิติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัจจะภลิปุตตานังสพเพเวโรจนามกา สันนยหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุนะมุปาขมุงสมะโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยจะตะทาคะมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโม จะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสสทากายา สัพเพนานาตะวันนะนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอสมา จะ ทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะ ลาหกาวสุนางวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททะเสเตทะสทากายาสเพนานัตตะวันนะ วันนะนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อะทาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริ t กาจะโลชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะ อเนชกา สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวัน นะนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวะนังสมานา มหาสมานา มนุสามนุสุตตมา คิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอะทาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิต วาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทยาเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนะนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนัง สุกาอารุมหาอรุณาอาคูเวคะนาสาสหะอาโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัน สัทธามัตตาหาระขชา มิสกาจะยสัสสิโนธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิต อภิวัสสติ ทะเสเตทัสสทากายาสเพนานัตต วัน นิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากัตถกาจะ ยสัสสิโส จะยัสสัสสิโน สัมพิตกา ลามะเสเถธา โชตินามาจะอาสวานิมมานะละติโนอาคูอัฏฐาคูปะละนิมิตาทะเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนะ นิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายเยนิกายาสัพเพนานัตตวันนะนิโน นามันวะเยนะอาคันชุง เยจันเชสิทสาสหะปวุฒโช ชาติมัคคีลังโอคตินะ มะนาสวังทะ เคโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสพรหมโลกานังมหาพรหมา พิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโสทะเสตถะอิสลาอาคูปเจกะวะส วัติโน เตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภินกันเต สินเทเทเวสะพรหมเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยัง เอถะหัตคันนะหัตถะพันธถะลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุจจิน มุจจิตถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะสลังกัตตวานะเพละวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตะโทตถาโสปัจจุทาวติสังกุโท อสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิญญายัก อภิญญายะ วิวัคคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัตตถาสาวเกสาสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอตัปปะมัคครุงสุตตวาพุทธสสาสนัง วีตราเฮหิปกามุงเนสังโลมัมปิตอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายัสสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสะรัตนะตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นาระนารายะปะระเมสุตรา สิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกา สมุทธาภูตุงคงคาจะสะพรมมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธารณิธารณี อุท ทิอุทธี นทินที ชัยยะชัยยะคนทะคนละตนละนิสัย นิไรไสเสนะ เมรุราชพล นรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพี นาเคนทะนาคีปีศาจภูตกาลีอี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตา ชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุละคันทก ชัยยะชัยยะคัญชคนนรุตุรงสุกะระภุชง สีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตา ชิตะชิตะ เสนารีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาชีสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเรสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทา ชัยยะชัยยะ มังกราตัญญาภวัคเค ชัยยะชัยยะวรุณนยักเค ชัยยะชัยยะรักขเสสุระภุชะเตชา ชัยยะชัยยะพรหม เมนทคะนา ชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณละหะโก วิรูปักโข จันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโย จะกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปะชุนโน กุมารโรทตรัตถโก อัฏฐาลสะมหาหาเทวา สิทธิตาปัสสะอาทะโย อิสิโน สาวกาสัพพาชัยยะ ราโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคะลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมะรัสสะจะปาปิมะโต ปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเต ปะโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมรัสสะ จะปาปิมะโต ปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเต ปะโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอะยังมรัสสะจะปาปิมะโต ปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเต ปะโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมรัสสะจะปาปิมโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอะยังมรัสสะจะปาปิมโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อะยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยตถาสพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตะทังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปันลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปะโมทติ สุนัขขตัง สุมังคลัง สุป ภาตัง สุหุ ทิตัง สุขโน สุมุหุตโต จะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินัง มายากายกัมมัง วาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมัง ปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตเทปทักขิเนเตอัฏฐลัทธา สุขิตาวรุณหา พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะ สหสัพเพหิ ญาติภิสนันตุโพนโต เยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนัง กะยากาจิปัฏฐนัง เอตังสพเพปูเรนตุมโนลทายุตตะกาเลปวัสสันตุวสังวสาวลาหกา โลคาจุปัฏฐวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตะวะเน อนา กปิณ ทิกัสสะ อาราเม ตันตระโข ภะคะวา ภิกขูอามันเตสิ ภิกขะโวติ ภะภะทันเตติ เตภิกขูภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอต ทะโวจะ อุปปาทา วา ภิกขเว ตถาคะตานัง อนุปปาทา วาตถาคะตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพพา สัพเพสังขาราทุกขาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสมาเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปปาทา วา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌชิตวา อภิสเมตวา อาจิกขติ เทเสติ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตมะนะมะนา เตภิกขุภะคะวะโต ภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยะ นัปปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหินันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามะนะพะรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง